เชื่อเพื่อความมั่งคั่ง นะคะวันนี้พี่น้องตั้งใจฟังดีๆอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้อัดเสียงเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราเป็นคริสเตียนที่เราอยู่ในโบสถ์ไฟนะคะเราไม่ได้เชื่อเรื่องความยากจนนะคะเราไม่ได้เชื่อเรื่องพระพรที่ซ่อนอยู่นะคะเราเชื่อเรื่องพระพรที่ จับต้องได้เห็นได้เลยในชีวิตนี้ของเรานะคะแล้วก็ชีวิตหน้าด้วยนะคะ พระคัมภีร์นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือกาลาเทียบทที่3ข้อ13 14 29นะคะเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อ1ถึง8ข้อ11แล้วก็ข้อ12นะคะพี่น้องสามารถไปอ่านพระคัมภีร์เพิ่มเติมได้นะคะสาระสำคัญก็คือ ในฐานะผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่แล้วเราได้รับการไถ่จากความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติและเป็นทายาทแห่งพระพรของอับราฮัมนะคะและพระสัญญาแห่งความมั่งคั่งของพระเจ้า เป็นเวลาหลายปีที่ผมไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองของลูกๆของพระองค์ ผมเคยคิดเหมือนอย่างที่หลายคนคิดว่า ความยากจนเป็นคุณลักษณะของความถ่อมใจ และการที่จะเป็นคนถ่อมใจก็จะต้องเป็นคนยากจน ผมเคยคิดว่าคนชอบธรรมไม่สามารถร่ำรวยและคนร่ำรวยก็ไม่สามารถเป็นคนชอบธรรมได้ ก็จะคล้ายๆกับพวกเรานะเราก็โตมาแบบนั้นนะคะในสังคมของเรา ผมเคยคิดว่าพระสัญญาใดๆในพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับพระพรด้านการเงินนั้นเป็นของคนยิวเท่านั้น ตั้งแต่ที่ ผมได้เรียนรู้โดยการศึกษาจากพระวจนะของพระเจ้าและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของผมเองผมจึงรู้ว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้บุตรของพระองค์มีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการอย่างจิตวิญญาณของท่านที่จำเริญอยู่นั้นอยู่ในพระคัมภีร์3ยอห์นบทที่2นะคะ บางคนอาจจะพูดว่าพระคัมภีร์กล่าวว่าเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล นะคะ อย่างไรก็ดีพระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเลยนะคะ1ทิโมธีบทที่6ข้อ10กล่าวว่าด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลนะพี่น้องหลายคนเข้าใจผิดนะคะบอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลแต่พี่น้องดูดีๆนะคะ1ทิโมธีบทที่6ข้อ10กล่าวว่ารักเงินทองค่ะด้วยว่าการรักเงินทอง นั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล เพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตมอยู่ด้วยความทุกข์ คนคนหนึ่งสามารถมีความผิดเรื่องความบาปของการรักเงินทอง ได้โดยที่ไม่ต้องมีเงินแม้แต่สลึงเดียวนะคะพี่น้อง พอยก็คือการรักเงินค่ะเป็นรากของความชั่วนะคะเงินทองไม่ได้ชั่วร้ายนะคะแต่การรักเงินเป็นเรื่องชั่วร้ายนะคะผมเคยได้ยินผู้คนพูดว่าผมคิดว่าผมก็เป็นโยบคนหนึ่งนะคะ บางคนคิดว่าโยบชายชราผู้ยากจนต้องผ่านชีวิตที่ยากจนเดือดร้อนเจ็บป่วยทุกข์ทรมานอย่างไรก็ตามพระคัมภีร์โยบนะคะทั้งเล่มน่ะ สาระสำคัญคือมันเกิดขึ้นเพียงแค่9 เดือนเท่านั้นนะคะพี่น้องไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะคะและในบทสุดท้ายก็กล่าวว่าพระเจ้าทรงช่วยกู้โยบออกจากการเป็นเชลยและพระเจ้าประทานให้โยบมีมากเป็น2 เท่าของการที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะในโยบบทที่42ข้อ10นะคะเมื่อโจรเข้าบ้านและขโมยทุกสิ่งทุกอย่างไปจากโยบเขาตกเป็นเชลยของซาตานเมื่อเกิดไฟไหม้และเผาผลาญไร่นาของเขาเขาตกเป็นเชลยของซาตานเมื่อพายุมาและพัดบ้านของเขาไปพังลงลูกๆของเขาก็เสียชีวิตหมดเมื่อโยบต้องเจ็บป่วยทุกข์ทรมานด้วยฝีที่ขึ้นตั้งแต่หัวถึงเท้า แล้วก็ภรรยาของเขาก็ต่อต้านเขาแล้วก็พูดว่าจงแช่งสาปพระเจ้าแล้วไปตายซะ โยบตกเป็นเชลยของซาตานแต่ว่าไงคะพระเจ้าก็ทรงช่วยกู้โยบออกมาถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นโยบอีกคนหนึ่งนั่นหมายความว่าคุณก็จะต้องเป็นคนร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งเช่นกัน คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างมากเป็น2 เท่าของสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปคุณจะต้องได้รับการรักษาให้หายและมีชีวิตอยู่ยืนยาวแก่ชราเหมือนโยบซึ่งอายุยืนมากนะคะโยบมีอายุถึง140 ปีหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ถ้าคุณเป็นโยบ คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งนะคะการไถ่จากคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติกาลาเทียบทที่3ข้อ13 14แล้วก็20คริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติโดยการที่พระองค์ทรงยอมถูกแช่งสาปเพื่อเราเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่ถูกแขวนบนต้นไม้ต้องถูกแช่งสาป และถ้าท่านเป็นของพระคริสต์แล้วท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นผู้รับมรดกตามพระสัญญาพี่น้องพระคัมภีร์ข้างต้นนี้บอกเราว่าพระคริสต์ได้ทรงไถ่เราให้พ้นจากคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติและคำแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติคืออะไรล่ะ เราพบคำตอบได้ในพระคัมภีร์5เล่มแรกนะคะคือพันธสัญญาเดิมหมายถึงหนังสือเบญจบรรณหรือหนังสือแห่งธรรมบัญญัติ เราเรียนรู้จากพระคัมภีร์เหล่านั้นว่าคำแช่งสาปหรือการลงโทษเพราะว่าการละเมิดธรรมบัญญัติมีอยู่3ด้านนะคะ1ความยากจน2ความเจ็บป่วย3ความตายครั้งที่2พระคริสต์ได้ทรงไถ่เราแล้วนะคะพี่น้องจากคำแช่งสาปทั้ง3ด้านนั้น พระองค์ได้ทรงไถ่เราจากคำแช่งสาปแห่งความยากจนแห่งความเจ็บป่วยและพระองค์ก็ทรงไถ่เราจากคำแช่งสาปแห่งความตายซึ่งเป็นความตายฝ่ายวิญญาณในปัจจุบันและความตายฝ่ายร่างกายด้วย เมื่อพระเยซูเสด็จมา เราทั้งหลายนะพี่น้องคริสตจักรของเราวันนี้เราต้องเชื่อสิ่งนี้นะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกลัวความตายครั้งที่สองอีกนะคะ แล้วสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำแช่งสาปสามด้านนั้นความยากจนความเจ็บปวดและความตายครั้งที่สอง พระพรของอับราฮัมค่ะ เช่นเดียวกันกับที่คำแช่งสาปสามด้านพระพรของอับราฮัมก็มีสามด้านเช่นกันประการแรกคือพระพรฝ่ายวัตถุเงินทองนะคะประการที่สองพระพรฝ่ายร่างกายและประการที่สามพระพรฝ่ายวิญญาณนะพี่น้องในพันธสัญญาใหม่ในข้อ3ยอห์นข้อ2บทที่2นะคะสนับสนุนว่าพระเจ้าทรงประสงค์ให้เรามีความมั่งคั่งในฝ่ายวัตถุถ้ามีคนมาถามนะเอ้ยสอนผิดหรือเปล่าพี่น้องงัดพระคัมภีร์ขึ้นมานะ3ยอห์น2นะคะพระคัมภีร์สนับสนุนให้เรามั่งคั่งในฝ่ายวัตถุฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณเพราะว่าพระธรรมข้อนี้กล่าวว่าท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการอย่างจิตวิญญาณของท่านที่ดำเนินอยู่นั้น คนจำนวนมากมายนึกถึงพระสัญญาใดก็ตามในพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับพระพรด้านฝ่ายวัตถุและความมั่งคั่งบอกว่า มันเป็นของชาวยิวเท่านั้นนะเป็นของคนอิสราเอลเท่านั้นนะอย่างไรก็ดีนะคะพระธรรมข้อนี้นะคะเขียนถึงคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ค่ะ นั่นก็คือพวกเราในยุคปัจจุบันนะคะคำว่ายิวเป็นคำย่อมีชื่อเรียกสั้นๆของยูดาห์นะคะเป็นชื่อเรียกสั้นๆของยูดาห์ชนชาติอิสราเอลไม่เคยถูกเรียกว่ายิวจนกระทั่งมีการแบ่งเผ่า ยูดาห์ไม่ได้รับสัญญาว่าจะรับพระพรฝ่ายวัตถุฝ่ายเงินทองมากกว่าเผ่าอิสราเอล พวกเขาได้รับหรือสืบทอดมรดกโดยทางบิดาของพวกเขาก็คือยาโคบนะคะ ยาโคบได้รับพระพรนี้ทางบิดาก็คืออิสอัค อิสอัคได้รับพระพรจากบิดาก็คืออับราฮัม เพราะฉะนั้นพระพรนี้ไม่ใช่พระพรหรือพระสัญญาของอิสราเอลแต่เป็นพระพรของอับราฮัมและเป็นพระพรของผมและของเราด้วยนะคะแต่เป็นคริสเตียนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ เพื่อพระพรทางอับราฮัมจะได้มาถึงคนต่างชาติทั้งหลายเพราะพระเยซูคริสต์นะคะพี่น้อง เอาว่ามีขึ้นมาคุยกันเลยนะคะกาลาเทียบทที่3ข้อ14ในบทที่3ของพระธรรมกาลาเทียเราพบว่าฉะนั้นคนที่เชื่อนั่นแหละก็เป็นบุตรของอับราฮัมนะคะข้อ7ถ้าเราเป็นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่แล้วท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมคือเป็นผู้รับมรดกตามพระสัญญานะคะกาลาเทียบทที่3ข้อ29เมื่อพระธรรมเหล่านี้กระจ่างขึ้นผมเห็นแล้วว่าอะไรที่เป็นของผมบ้างในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้าโดยความเชื่อพระองค์ พระธรรมข้ออื่นๆก็เริ่มกระจ่างขึ้นด้วยนะคะทุกสิ่งที่เป็นของพระเจ้าอยู่ในพระธรรม ต่างๆนะคะอยู่ในการจัดการของพระองค์นะคะพระคัมภีร์สดุดีบทที่50ข้อ19แล้วก็ข้อ12นะคะบอกว่า เพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเราทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาทั้งพันยอดเพราะพิภพและสารพัดทั้งสิ้นนั้นเป็นของเรานะคะแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในนั้นเป็นของของพระเจ้านะคะสดุดี24ข้อ1 เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงพระองค์ก็ทรงสร้างมนุษย์ชาย มนุษย์ผู้ชายนะคืออาดัม พระองค์ทรงให้อาดัมครอบครองอยู่เหนือสรรพสิ่งพระองค์ทรงสร้างทุกอย่างเพื่ออาดัมมนุษย์ของพระองค์พระองค์ทรงให้อาดัมครอบครองเหนือฝูงสัตว์ตั้งพันยอดครอบครองเงินและทองครอบครองโลกและทุกสิ่งที่ในนั้นก็คืออาดัมเป็น พระของโลกนี้นะคะแต่อาดัมนั้นทรยศแล้วก็ขายสิทธิ์นั้นให้กับซาตานดังนั้นซาตานก็เลยกลายมาเป็นเจ้าแห่งโลกนี้แทนเขานะคะซาตานกลายเป็นพระของโลกนี้แต่อย่างไรก็ดีพี่น้องพระเยซูคริสต์นะคะพระเอกของเรานะคะพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อไถ่เราจากความอำนาจและการปกครองของซาตานนะคะในโรมบทที่5ข้อ17กล่าวว่าเพราะถ้าโดยการละเมิดของคนคนนั้นคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่คนคนคนเดียวไม่ยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายได้รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับประทานนะคะคือ รับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองอยู่โดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์พี่น้องพระคัมภีร์ฉบับ Amplified Bible นะคะกล่าวถึงพระคัมภีร์ข้อนี้ว่า เพราะว่าโดยการละเมิดของคนคนหนึ่งนะคือการกระทำผิดและการฝ่าฝืนนะคะความตายจึงเข้าครอบงำโดยคนคนนั้นยิ่งกว่านั้นมากเท่าใดที่เราแน่ใจได้เลยก็คือผู้ที่รับพระคุณของพระเจ้าอย่างท่วมท้นซึ่งไม่ได้มาด้วยการทำดีนะคะพี่น้องแต่ด้วยการชอบธรรมอันเป็นของประทานที่ได้มาโดยเปล่าๆทำให้เขายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้อย่างไม่มีที่ติ จะครอบครองดังกษัตริย์ในชีวิตของเขาโดยทางพระเยซูคริสต์พระเมสสิยาผู้ได้รับการทรงเจิม เราทั้งหลายควรครอบครองดังกษัตริย์ในชีวิตนั่นหมายความว่าเรามีอำนาจครอบครองเหนือชีวิตของเราเองเราควรครอบครองไม่ใช่ถูกครอบครองนะคะสถานการณ์ไม่ควรมีอิทธิพลเหนือเราสถานการณ์โควิด-19 ก็เช่นกันนะคะพี่น้อง เราต้อง ครอบครองอยู่เหนือสถานการณ์ความยากจนไม่ควรปกครองและครอบครองอยู่เหนือเราเราควรปกครองและครอบครองเหนือความยากจนโรคภัยและความเจ็บปวดเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ควรปกครองและครอบครองเหนือเราเราควรปกครองและครอบครองเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราควรครอบครองดังกษัตริย์มีชีวิตโดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงไถ่เราพี่น้อง สามารถไปอ่านเพิ่มเติม 8แล้วก็ข้อ11แล้วก็ข้อ12นะคะพี่น้องเราจะเห็นว่าทั้งหมดนะคะในตอนต้นจะกล่าวถึงวิธีการต่างๆที่พระเจ้าอวยพรประชากรของพระองค์ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะอำนวยพระพรแก่พงพันธุ์พืชผลและฝูงสัตว์ ของพวกเขา พระองค์ได้ทรงสัญญาแล้วว่าจะปกป้องเขาในศึกสงครามพระองค์ได้ทรงสัญญาแล้วว่าจะกระทำให้พวกเขานั้นอุดมสมบูรณ์และจำนวนพระพรแก่กิจการแห่งน้ำมือของเขาพระพรเหล่านี้ครอบคลุมทุกอย่าง แต่ก็มีเงื่อนไขพวกเขาจะต้องรักษาพระบัญชาของพระองค์พวกเขาจะต้องเป็นคนบริสุทธิ์ไม่หันเหไปจากพระองค์ไปแสวงหาพระอื่นแต่ปฏิบัติพระองค์สุดจิตสุดใจ พระธรรมพีข้อนี้นะคะในข้อ 15 ถึง 68 กล่าวถึงคำสาปแช่งที่ตกแก่บรรดาประชากรของพระองค์ถ้าพวกเขาไม่รักษาพระบัญชาของพระองค์พี่น้องแต่มีไฮไลท์นะอยากบอกพี่น้องว่าเมื่อผมตระหนักถึงความจริงนี้เป็นครั้งแรกและเห็นความมั่งคั่งฝ่ายวัตถุและฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับประชากรของพระองค์และผู้เชื่อที่บังเกิดใหม่ ในพระคริสต์ทุกคนเป็นทายาทของพระสัญญานี้ผมแทบจะกั้นความชื่นชมยินดีไว้ไม่ได้ผมตื่นเต้นที่ผมรู้ว่า ผมถูกไถ่แล้วจากคำแช่งสาปของธรรมบัญญัติพี่น้องจากคำแช่งสาปของความยากจนและพระพรอับราฮัมก็เป็นของผม ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะพี่น้อง เราไม่จำเป็นจะต้องตกทุกข์กับการเงินที่ถดถอย เราไม่จำเป็นจะต้องตกเป็นทาสของความยากจนหรือความเจ็บป่วย พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมการรักษา และความมั่งคั่งไว้สำหรับลูกของพระองค์ถ้าพวกเขาเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์เมื่อพระเยซูทรงประทับอยู่ในโลกทรงตรัสว่าเหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองที่เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาบนสวรรค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีของพระองค์แก่ผู้ที่ขอของพระองค์พี่น้องเราต้องเชื่อในสิ่งนี้นะคะมัทธิวบทที่7ข้อ11มีพ่อแม่สักกี่คนที่อยากให้ลูกๆดำเนินชีวิตอยู่ในความหิวโหยเจ็บป่วยหรือลำบากอดอยากจนแทบจะมีชีวิตไม่ได้ไม่มีนะคะพี่น้องไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะพระเจ้าของเราจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระเจ้าทรงประทานฝูงสัตว์เงินทองและสิ่งของทั้งสิ้นแก่เรานะคะเป็นการสมควรไหมที่จะคิดว่าพระเจ้าทรงทำทั้งหมดนี้เพื่อคนที่ไม่เชื่อเท่านั้นแน่นอนพระองค์ทรงรักคนบาปแต่พี่น้องพระองค์ทรงรักคนบาปมากกว่าบุตรของพระองค์หรือไม่แน่นอนพระเจ้าทรงประทานทุกสิ่งสารพัดเหล่านี้ไว้ในโลกแล้วนะคะ สำหรับใครสำหรับประชากรของพระองค์ พระองค์ตรัสกับอิสราเอลว่าถ้าเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแผ่นดิน อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ19และพระองค์ทรงประทาน สิ่งเหล่านี้แก่บุตรของพระองค์ได้ สิ่งที่ดีที่สุดพระองค์ต้องการให้พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุดพระองค์ต้องการให้พวกเขาขับรถที่ดีที่สุดพระองค์ต้องการให้พวกเขาได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องวันนี้นะคะบทพิสูจน์จากประสบการณ์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะอาจารย์บอกว่าอย่าอธิษฐานขอเงินอีกต่อไปเพราะเจ้ามีสิทธิอำนาจโดยนามของเราที่จะอ้างสิทธิ์พี่น้องในความมั่งคั่งเราได้นะคะเงินทองและฝูงสัตว์ทั้งหมดทั้งพันยอดแก่ผู้ที่เราสร้างคืออาดัม แต่เราได้อำนาจ และครอบครองในทรัพย์สิน เขาหลังจากที่เขานั้นทรยศและให้สิทธิอำนาจกับซาตาน พระองค์ก็ให้อาดัมคนที่สองก็คือ พระเยซูคริสต์ไงคะพระเยซูได้ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่เราออกจากเงื้อมือของศัตรูและปลดปล่อยเราออกจากคำแช่งสาปของธรรมบัญญัติเดี๋ยวนี้แทนที่จะอธิษฐานขอเราทำสิ่งนั้นก็คือ จงเอามือออกไปจากเงินของฉันนะพี่น้องเพียงแต่อ้างสิทธิ์น้องถ้าเราเข้าใจสิทธิ์นี้พี่น้อง เคยประกาศตอนที่ผมเป็นนักประกาศนะคะเดินทางไปที่ต่างๆผมนะเดินทางไปยังคริสตจักรแห่งหนึ่งผมพูดกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าสิ่งที่พระองค์สอนไว้จะต้องเกิดผลเพื่อลูกของพระองค์จะรับสิ่งที่ต้องการที่นี่ครั้งที่แล้วลูกมาที่นี่ลูกได้รับเงินเพียง60ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ในเวลานี้ลูกขออ้างสิทธิ์ว่าลูกจะได้รับ150ดอลลาร์สำหรับสัปดาห์นี้แล้วผมก็พูดต่อไปว่าซาตานจงเอามือของเจ้าออกจากเงินฉันในนามพระเยซูเจ้าเห็นไหมคะ คุณไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เป็นไปได้คุณเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ที่จริงผมควรจะอยู่ในคริสตจักรแห่งนี้เพียงแค่1สัปดาห์แต่ปรากฏว่าผมเทศนาอยู่ที่นั่นถึง10วันผมอ้างสิทธิ์ที่จะรับ200ดอลลาร์สำหรับ10วันนั้น ศิษยาภิบาลของคริสตจักรไม่ได้ร้องขอให้ที่ประชุมถวายเงินมีแค่เดินถุงถวายเท่านั้นและเมื่อนับเงินในถุงถวายผมได้รับถึง240ดอลลาร์ หลังจาก เวลาที่ผมเดินทางไปตามที่จักรต่างๆเพื่อจัดการประชุมการเงินก็เข้ามาแบบง่ายๆและบ่อยครั้งสบก็จะกล่าวอย่างประหลาดใจว่านั่นเป็นเงินถวายจำนวนมากที่สุดเท่าที่คริสตจักรเคยถวายแก่ผู้ประกาศ ผมไม่เคยขอร้องพวกเขาถวายเลยแต่ผมมีกุญแจที่จะไขสู่ประตูแห่งความมั่งคั่งขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ได้อยู่ภายใต้คำแช่งสาปอีกต่อไปเพราะพระเยซูทรงปลดปล่อยให้เราเป็นไทแล้วตั้งแต่พระเยซูทรงไถ่ผมแทนที่ผมจะเจ็บป่วยผมมีสุขภาพดีแทนที่ผมจะยากจนผมก็ร่ำรวยนะคะพี่น้องวันนี้ข้อคิดที่อยากพี่น้องเอาไป พูดกับท่องจำนะคะก็คือ3ยอห์นบทข้อ2บทที่2นะคะท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการอย่างจิตวิญญาณท่านจำเริญอยู่นะพี่น้องขออภัยที่ พูดแบบ รัวและเร็วมากนะคะเพราะว่าเนื้อหามันเยอะแต่อยากให้พี่น้องได้ครบทุกข้อทุกตอนนะคะนี่แหละค่ะสาระสำคัญก็คือ อ้างสิทธิ์ของเรานะคะเราเป็นลูกของพระองค์นะคะลูกของพระเจ้าเจ้าของภูเขาพันลูกนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ พระเจ้าอวยพรนะคะ